สวัสดีครับเด็กๆชั้นม.4 ทุกคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครูอุ้มนำความรู้ดีๆมาฝากด้วยวันนี้เราจะนำเรื่องนี้เนี่ยกลับมาทบทวนจำได้ไหมเรื่องนี้เราเคยเรียนผ่านกันไปแล้วเมื่อต้นเทอมตอนนี้ท้ายเทอมและนำกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะเพื่อเป็นความรู้ติดตัวไปถึงม.5 นั่นก็คือเรื่องลักษณะความหมายของคำคำในภาษาไทยเนี่ยมันมีความหมายและมันมีหลายความหมายและมันก็มีความหมายที่มีหลายลักษณะด้วยเราจะต้องเรียนเพื่อให้เข้าใจลักษณะของความหมายเรามาดูกันดีกว่าว่าลักษณะความหมายของคำในภาษาไทยเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรบ้างมาลูกมาวันนี้เรียนทั้งหมด5ประเด็น เนาะไหวไหม ไหวไหมน่าจะไหวเนาะประเด็นที่1เราจะเรียนความหมายตามตัวความหมายเชิงอุปมาและก็ความหมายในยประวัติอย่าเพิ่งไปไหนนะ ชื่ออาจจะยากแต่เนื้อในเนี่ยไม่ยากเนาะประเด็นที่1นะประเด็นที่2เราจะเรียนคำที่มีความหมายเหมือนกันหรือเรียกว่าคำไวยพจน์ ประเด็นที่3เราจะเรียนคำที่มีความหมายคล้ายกันเหมือนกันกับคล้ายกันมันไม่เหมือนกันนะมันต่างกันนะต่อไปประเด็นที่4คำที่มีความหมายตรงข้ามกันทำไมต้องเรียนเนาะ <laughs> และคำที่5คำที่มีความหมายครอบคลุมคำอื่นทั้งหมดนี้เนี่ยสำคัญหมดเลยปรากฏในข้อสอบบ่อยๆดังนั้นเราจะต้องศึกษาลูกมาประเด็นแรกเราจะเรียนเรื่องความหมายตามตัวหรือเรียกว่าความหมายในตรงความหมายอุปมาและก็ความหมายในยประวัติเรามาดูความหมายตามตัวก่อนความหมายตามตัวหรือความหมายแบบในตรงเนี่ยมันคือความหมายตามพจนานุกรมลูก เช่นครูอุ้มบอกว่าเสือเสือก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งเห็นปะมันคือความหมายในตรงแต่ถ้าเป็นความหมายเชิงอุปมาความหมายในเชิงเปรียบเทียบเสือหมายถึงอะไรได้อีกนอกจากสัตว์ชนิดหนึ่งเสือเที่ยง เสือเท่ง เสือหารอย่างเงี้ยเสือหมายถึงอะไรลูกเสือหมายถึงโจรเห็นไหมเสือหมายถึงโจรถูกปะ ดังนั้นคำว่าโจรเนี่ยเป็นความหมายเชิงอุปมาส่วนความหมายในยประวัติเอาไว้ก่อนนะเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวความหมายในตรงคืออะไรความหมายในตรงของเปรี้ยวก็คือรสชาติมันเป็นรสชาติเปรี้ยวแบบ มันเปรี้ยวเนี่ยเปรี้ยวปี๊ดอย่างเงี้ยเรียกว่ารสชาติเป็นความหมายในตรงหรือความหมายตามตัวแต่ถ้าเป็นความหมายเชิงอุปมาแหมเธอวันนี้แต่งตัวเปรี้ยวจังเลยแต่งตัวเปรี้ยวเปรี้ยวแปลว่าอะไรเซ็กซี่เนาะแต่งตัวเซ็กซี่มากเลยอะเธอวันนี้ เนาะ โอเคดังนั้นเปรี้ยวเนี่ยเป็นความหมายเชิงอุปมาก็ได้หรือในตรงก็ได้ต่อไปลูกเก้าอี้ เก้าอี้ก็คือ อุปกรณ์ชนิดหนึ่งถูกไหมใช้นั่งเรียกว่าเก้าอี้เป็นภาษาจีนเป็นเก้าอี้เนาะของใช้ในบ้านเรียกว่าเก้าอี้คราวนี้ถ้าเป็นความหมายเชิงอุปมาเก้าอี้แปลว่าอะไร รัฐมนตรีคนนี้ห่วงเก้าอี้ตัวเองมากเลยไม่ยอมไปไหนสักทีเก้าอี้แปลว่าตำแหน่งลูกเห็นไหมเก้าอี้แปลว่าตำแหน่งคราวนี้ เราเรียนผ่านไปแล้วตามตัวกับเชิงอุปมานัยยะประวัติคืออะไรนัยยะประวัติมันคือเวลาเราได้ยินคำนั้นแล้วเรารู้สึกอย่างไรต้องเป็นตัวเรานะตัวเรารู้สึกอย่างไรสมมุติว่าพูดว่าเสือขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยเรารู้สึกน่ากลัวเรารู้สึกกลัวเรารู้สึกกลัวเสือแต่ถ้าอีกบางคนแบบเฮ้ยพอพูดเสือขึ้นมาปุ๊บเรารู้สึกว่ามันน่ารักก็ได้มันเป็นความหมายนัยยะประวัติมันขึ้นอยู่กับบุคคลถูกไหมและขณะที่เปรี้ยวความหมายนัยยะประวัติอาจจะหมายถึงแบบอ๋อรู้สึกเสียวฟันถูกปะรู้สึกเสียวฟันก็ได้มันเป็นความหมายนัยยะประวัติมันแล้วแต่ละบุคคลดังนั้นสรุปความหมายในตรงความหมายตามตัวคือความหมายตามพจนานุกรมลูกความหมายเชิงอุปมาคือความหมายเปรียบเทียบส่วนความหมายนัยยะประวัติมันคืออารมณ์ความรู้สึกขึ้นอยู่แต่ละบุคคลโอเคไหมโอเคประเด็นแรกผ่านไม่ผ่าน ผ่านน่าจะเข้าใจเนาะโอเคผ่านไปต่อไปประเด็นที่2ลูกคำที่มีความหมายเหมือนกันอันนี้น่าจะไปเร็วได้เราเรียกว่าคำไวยพจน์คำไวยพจน์เช่นในภาษาไทยเนี่ยคำว่ากิน มันไม่ได้มีกินอย่างเดียวเธอกินครูกินพระกินพระเราไม่เรียกว่ากินแล้วถูกไหมมันมีระดับของภาษาดังนั้นกินมันมีหลายคำรับประทานก็ได้ทานก็ได้ฉันก็ได้บริโภคก็ได้ฟาดก็ได้ฟาดข้าวก็คือกินข้าวเห็นปะพระฉันข้าวก็คือกินข้าวเหมือนกัน เห็นไหมอันนี้คือคำไวยพจน์ของคำว่ากินทั้งหมดมีความหมายว่ากินหมดเลยต่อไปน้ำลูกน้ำมีหลายความหมายนาทีก็แปลว่าน้ำทาราทานสมุทรเช่นพระเอกในนิยายคนหนึ่งชื่อสมุทรอย่างเงี้ยก็ได้เห็นปะก็แปลว่าน้ำเหมือนกันโอเคผ่านต่อไปช้างโอ้โหอันนี้เจอในวรรณคดีเยอะมากช้างไม่พูดว่าช้างพูดว่าอายลา กุญชรหัสดินหัตถีเช่นคำว่าหัตถีเนี่ยถ้าเอาช้างมาสู้รบกันเรียกว่ายุทธ หัตถีเห็นไหมยุทธหัตถีก็คือศึกชนช้างเอาช้างมาชนกันนั่นเองโอเคผ่านและต่อไปคำว่าสวยลูกสวยมีหลายคำจะชมผู้หญิงว่าสวย จะชมผู้หญิงว่าสวยจะชมผู้หญิงสักคนเนี่ยว่าสวยมีหลายคำเธอโสภาจังเลย <laughs> เธอวิไลมากเลยดูไฉไลดูละอ้อละอเห็นไหมพวกนี้แปลว่าสวยหมดเลยอันนี้เรียกว่าคำไวยพจน์คำต่างกันออกเสียงต่างกันแต่ความหมายเหมือนกันเราเรียกว่าคำไวยพจน์โอเคเข้าใจไหมเข้าใจผ่าน ผ่านและ2ประเด็นนะต่อไปประเด็นที่3คำที่มีความหมายคล้ายกันคล้ายกันเฉยๆนะไม่เหมือนกันมันคล้ายกันเช่นคำว่าหั่นหั่นเนี่ย มันก็คือการเอามีดเนี่ยหั่นลงไปบนวัตถุถูกไหมมันมีความหมายที่คล้ายกับคำว่าหั่นปาด สับแล่เจียนฝานเฉือนเห็นไหมมันก็คือการใช้มีดเหมือนกันแต่มันต่างกันปาดคือทำให้บางฝานก็ทำให้บางเห็นไหมถูกปะสับก็คือใช้มีดเหมือนกันแต่สับให้ละเอียดแล่ก็คือใช้มีดเหมือนกันแต่ทำให้บางบางเราเรียกว่าแล่ลักษณะเช่นนี้นะมันคือความหมายของคำที่มันคล้ายคลึงกันต่อไปพุ่งลูกพุ่งอาการพุ่งออกไปเนี่ยมันมีหลายความหมายกระฉูดก็แปลว่าพุ่งกระเด้งก็แปลว่าพุ่งเสือกก็แปลว่าพุ่งอันนี้เป็นภาษาโบราณนิดนึงนะลูกนะเสือกเสือกตัวก็คือ พุ่งตัวออกไปทะลึ่งตัวทะลึ่งก็แปลว่าพุ่ง ทะลึ่งแปลว่าพุ่งนะเสือกก็แปลว่าพุ่งนะทะลึ่งตัวออกไปอันนี้ก็แปลว่าพุ่งเห็นปะอันนี้น่าจะได้ศัพท์ใหม่นะเสือกแปลว่าพุ่งทะลึ่งแปลว่าพุ่งโอเคไหมโอเคต่อไปกลับกรอก กลับกรอกก็คือคนแบบไม่ตรงเจ้าเล่ห์ก็มีหลายคำตลบตะแลงเธอตลบตะแลงจังเลยเธอนี่สับปรับจังเลยเธอนี่ปลิ้นปล้ำจังเลยคำพวกนี้แปลว่ากลับกรอกก็ได้มันมีความหมายคล้ายกับคำว่ากลับกรอกและสุดท้ายลูกแก้ตัวการแก้ตัวความหมายที่คล้ายกับแก้ตัวแก้มือ แก้เผ็ด แก้แค้นแก้ลำคำพวกนี้มันคล้ายกันเฉยๆนะมันไม่เหมือนกันนะลูกนะแก้มือคือทำใหม่แก้เผ็ดแกทำฉันไว้ใช่ไหมเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนคืนทำมาแบบใดเดี๋ยวโดนแบบนั้น อันนี้คือแก้เผ็ดแต่แก้แค้นนี่เหมือนจะเอาให้ตายนะยิ่งกว่าแก้เผ็ดนะลูกเนาะแก้ลำก็คือเหมือนกันคล้ายกับแก้มือคือทำใหม่มันผิดพลาดไปแล้วก็กลับตัวได้แก้ลำคือกลับตัวได้โอเคผ่านอันนี้คำที่มีความหมายคล้ายคลึงกันประเด็นถัดไปลูกประเด็นที่4ประเด็นที่4ก็คือคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน เดี๋ยวครูอุ้มพูดปุ๊บหนูคิดคำที่มันตรงข้ามให้ครูอุ้มนะครูอุ้มพูดปุ๊บหนูคิดคำที่ตรงข้ามนะคดโกง คดโกงเราต้องซื่อสัตย์ คดโกงก็เราต้องซื่อสัตย์เราจะได้ไม่คดโกงทะลึ่ง ทะลึ่งไม่ได้แปลว่าพุ่งแล้วนะทะลึ่งแปลแบบทะลึ่งตึงตังทะลึ่งแล้วก็เป็นสุภาพก็ได้ก็คือไม่ทะลึ่งก็คือสุภาพถูกไหมอำพรางอำพรางคือซ่อนเร้น ดังนั้นตรงข้ามกับอำพรางก็คือ แง้ม <laughs> เปิดเผยก็ได้นะเปิดเผยหิว อิ่ม หิวอิ่มอันนี้จะยากนิดนึงอภิชาตบุตรลูกดีลูกดีต้องตรงข้ามกับลูกชั่ว ลูกชั่วเนี่ยเราจะพูดให้แบบศัพท์เทคนิคนิดนึงเราเรียกว่าอวชาตบุตรลูก อวชาตบุตรบุตรที่เนรคุณบุตรที่ไม่ดีเราเรียกว่าอวชาตบุตรโอเคเหล่านี้เป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามกันประเด็นที่4และสุดท้ายมาถึงแล้วจ้าคำที่มีความหมายคลุมคำอื่นเราจะแบ่งเป็น2ประเด็นก็คือ1คำจากกลุ่มและคำลูกกลุ่มคำจากกลุ่มเนี่ยมันจะเป็นเหมือนหัวหน้าสมมุติหัวหน้าเราคือดอกไม้หัวหน้าเราคือดอกไม้หัวหน้าเราคือเครื่องครัว หัวหน้าเราคือเวชภัณฑ์เวชภัณฑ์ก็คืออุปกรณ์ทางการแพทย์ถูกไหมอันนี้คือหัวหน้าเราดังนั้นลูกน้องก็คือเรียกว่าคำลูกกลุ่มถูกไหมอ้าวหัวหน้าเราเป็นดอกไม้ลูกน้องเป็นอะไรได้มั่งกุหลาบชงโค มะลิพุทธซ้อน <laughs> งงไหมไม่งงนะถ้าหัวหน้าเป็นเครื่องครัวลูกน้องจะเป็นอะไรได้มั่งมีด เขียงตะหลิวอะไรอีกมีดเขียงตะหลิวกระทะ ทัพพีเห็นไหมอันนี้เรียกว่าคำลูกกลุ่มและถ้าหัวหน้าเป็นเวชภัณฑ์นะโอ้ยศัพท์ใหญ่เลยนะเวชภัณฑ์คืออุปกรณ์ทางการแพทย์นะถ้าหัวหน้าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ ลูกน้องจะเป็นอะไรได้มั่งเข็มฉีดยา แอลกอฮอล์ผ้าก๊อซเห็นไหมสกอตปิดแผลสกอตเทปปิดแผลสกอตเทปใสปิดแผล พลาสเตอร์ยาเหล่านี้ ก็คือคำลูกกลุ่มดังนั้นคำจากกลุ่มคือหัวหน้าคำลูกกลุ่มคือลูกน้องโอเคไหมโอเคผ่านครบถ้วนทั้ง5ประเด็น เนาะครูอุ้มก็หวังว่าเด็กๆจะเข้าใจความหมายและลักษณะของความหมายในภาษาไทยมากยิ่งขึ้นตอนนี้ได้เวลาที่เราทุกๆคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้มถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด Subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับตรงนี้เลย